เป้าหมายของเราก็คือไม่ใช่ดิ เราจะ rank up ซึ่งของที่ต้องมีคือไอ้ service C และไอ้ service C ก็ใช้หัวใจเยอะมากส่วนก็คือเราก็เล่นไปเรื่อยๆแหละเออจนกว่าหัวใจมันจะเพิ่ม <laughs> ทำได้แค่นี้ อืมเฮ้ย เฮ้ย มีคนเป็น regular customer เพิ่มแล้ว แดนกีร้านฟาสต์ฟู้ด เย้ ขอบคุณครับ โอ้ เป็นที่ขายตั๋ว เออ เราเอาไว้ติดกันกับโรงหนังเลยแล้วกันเผื่อมันจะเป็นแบบว่า combo ได้ คิดเอาเอง <laughs> ตุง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 อ่ะเอาตรงนี้เลย อ้าว ตังหาย <laughs> ตังหายอีกแล้ว อีกอย่างหนึ่งที่เราคิดว่าเราควรทำก็คือเราควรจะซื้อ combo เพิ่มจากเซลแมน ต้องลงทุนกันหน่อยแล้วล่ะ เพราะว่าถ้าเกิดว่า combo ได้ เราก็จะได้ลูกค้าเพิ่มขึ้น ได้ตังค์เพิ่มขึ้น แล้วก็ได้หัวใจเพิ่มขึ้น คุณเจนน่า ตอนนี้คุณเจนน่าดูแลสองชั้นไปก่อนนะ แต่ว่า แต่ว่าคุณป้าเกต <laughs> ดูแลสี่ชั้นไปนะ โอ้เรามีโฆษณาตัวใหม่ได้ไหมด้วย print ad น่าจะเป็นป้ายไปติดที่ต่างๆ <laughs> สามหมื่นสอง รอไปก่อนนะ มันมีอีกวิธีนะที่ในวิธีเล่นอ่ะ เขาบอกว่าหัวใจมันจะเพิ่มจากเราจ้าง เนี่ย เราจ้างพนักงานที่เขาดูแลลูกค้าดีๆ ก็จะทำให้หัวใจลูกค้าเพิ่มได้ อ๋อ summer sale แล้ว ไม่ summer แล้วฝนตกวะ <laughs> เป็นหน้าร้อนแบบมีฝน ดูซิใครยังไม่มาเป็นลูกค้าประจำเราสามสี่ โห ถ้าเกิดว่าเราได้ร้านเสื้อผ้านี่ เราก็มีโอกาสที่จะได้ลูกค้าประจำเพิ่มสองคนเลยนะ ว่าแต่เราทำยังไงเราถึงจะได้ร้านเสื้อผ้าแล้วเนี่ย อ๋อ นี่ไง ต้องมีเจ็ดสิบ หรือว่าเราลงทุนอันนี้ไปก่อนแม้เจ็ดสิบ เพราะว่ายังไงต้องมีลูกค้าประจำด้วยเหมือนกันเราถึงจะ เข้าเกณฑ์เงื่อนไขอัปเกรดได้ combo พวกร้านเค้กร้านเสื้อผ้าเราว่าเราจะเอาชั้นอยู่ข้างบนถัดไป เพราะว่า cinema น่ะมันเป็น special แล้วมันจะสร้างได้แค่อันเดียวใน mall ทั้งหมด เพราะฉะนั้นอ่ะเผื่อมันมี combo ไหนที่มันต้องมาต่อกับ cinema เออเราจะได้ไม่ต้องย้ายร้าน เพราะฉะนั้นตรงเนี้ยเราจะโล่งไว้ก่อนแล้วกัน
ปีนี้คุณทำงานได้ดีมาก
ว้าว จบปีนึงแล้ว
มาดูอันดับกันเถอะ
โอ้ไหนดูซิรอบนี้เราได้ที่เท่าไหร่ ครั้งที่แล้วได้หกร้อยสามสิบ แม้รอบนี้ได้ที่ โอ้ อ้าวหกหกร้อยกว่าเหมือนเดิม <laughs> ว้าว ได้ตังค์สองแสนสุดยอด ตอนนี้เงินไม่ค่อยใช่ปัญหาแล้วปัญหาคือหัวใจ เราเอาเงินไปทำอะไรก่อนสักหน่อยละกัน อุตส่าห์มีเงินละ เอาไปลงทุนหน่อยไหม นี่เราไปทำ bus stop ละกัน เอาเลยเรารวยแล้ว
สวัสดี ฉันมาจากพัมกินโปรดักต์
โอ้นี่ไงเซลแมนมาแล้ว
คุณอยากจะซื้อของอะไรใหม่ๆจากเราไหม
นี่ไงเรากำลังรออยู่เลย โอ้ดิเราเอาตังค์มาซื้อพวกนี้ดีกว่าซื้อ combo อาจจะต้องซื้อหมดเลยมั้งเนี่ย <laughs> เราเอาจากอันที่น่าจะได้ใช้เร็วๆนี้ก่อน อ่ะ
ซื้อคอมโบเรียบร้อย
อย่าบอกนะว่าซื้อได้ครั้งครั้งละหนึ่งอัน เฮ้ย อ๋อ ซื้อได้หลายอันอยู่ อ่ะ
ซื้อคอมโบเรียบร้อย
snack breakfast
ขอบคุณมาก
โอ้ อันนี้เราก็สร้างได้นะ โอ้พอดีเลย
ฉันนึกขึ้นได้ว่ามีธุระด่วน
อ้าว
ไปก่อนละ
แล้วเราจะซื้ออีกอะ <laughs> โอ้โห โอ้ซื้อได้แค่ทีละสองอัน คงต้องรอรอบหน้า ไหนดูสิ มี combo อะไรเพิ่ม snack fast food โอ้ต้องบีโอ้ขาดร้าน Chinese แต่อันนี้เราทำได้นะ เบเกอรี่กับคาเฟ่
บอสคะ การพัฒนาพื้นที่สำเร็จแล้ว
โอ้ bus stop เสร็จเรียบร้อยแล้วไหน ขอดูผลงาน ว้าว แอบแล้วแล้วอย่างไรต่อ จะมีคนมาเพิ่มใช่เป้า อ๋อ โอ้ bus stop ต้องสร้างเหรอ เดี๋ยวสร้างก่อน ขอ bus stop ก่อน อ้าวเดี๋ยวเดี๋ยว bus stop มันควร <laughs> มันก็ต้องอยู่ชั้นล่างไหมอะ <laughs> มันจะไปอยู่ชั้นบนได้ไงวะ แต่ชั้นล่างเราเต็มแล้วอะตรงนี้ไม่ได้หรอ ปะโถ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยคิดแล้วกัน <laughs> ก่อนอื่นเราย้ายห้องน้ำตรงนี้ก่อนแล้วเราจะเอา restroom แทน rest area ตรงนี้ไปเลย จัดไป แล้วมัน combo ไหมเนี่ย ไม่ combo เหรอ อ้าว เฮ้ย อย่าว่า เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ อย่าบอกนะว่ามันคือคนละอันกัน ฮ่า ต้นไม้ไม่ต้องอยู่ตรงกลางอันนี้ต้นไม้มาอยู่ขอบว้าวว้าวว้าว ไม่เป็นไร เดี๋ยวไว้เราปลดล็อกไอ้นั่น <laughs> เราค่อยมาย้ายไอ้นี้ออกแล้วกันปะโท
เหมือนคาเฟ่ที่ชั้นสองจะคิดบริการใหม่ขึ้นมาได้นะ
อ้อคาเฟ่ที่ สอง เอฟ
มันราคาไม่แพงมาก ทำไมคุณไม่ลองดูหน่อยล่ะ
คาเฟ่ที่ชั้นสองอ๋อ นี่เหรอ อยากได้อะไรอ่ะ อ๋อ เขาขอเราเองเหรอ อ่ะก็ได้ แค่หัวใจอันเดียวเอาไปเลย Add espresso อ๋อ มันก็จะเป็นเหมือนการอัปเกรด อืม อัพทีเดียวมันก็เพิ่มหลายตัวเหมือนกัน เดี๋ยวเราสร้าง bus stop ก่อน คงต้องอยู่ข้างบนไปแล้วล่ะ bus stop เสียใจด้วยนะ มันมันช่วยไม่ได้แล้วอะทุกคน อยู่ตรงนี้ไปนะ เฮ้ย เฮ้ย อะไรวะเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โห อลังการ สุดยอด ก็คือเราสร้างทั้งถนนอยู่ข้างบนนี่เลยโอ้โห จากคนแถวบ้านบอกว่าแต่ก่อนใช้เวลาสองชั่วโมงในการมาที่นี่ แต่ว่าตอนนี้แค่สิบนาทีถึง แล้วเขาก็จะได้มาคาเฟ่ได้ ว้าว เออ ดีเหมือนกันที่เราสร้างอันนี้ ทุกคนก็จะได้มาได้สะดวก
บอสคะ
ไหนว่าไง
ถึงช่วง fever time แล้ว
ว้าว fever time แล้ว ทีนี้แหละหัวใจเราก็จะพุ่งกระฉูด โอ้ เราชอบ bus stop ที่อยู่ข้างบนมากโหวิเท่มากเลยอะดูดีดูดี โอ้โห เดี๋ยวเราลองตามคนนี้ดูว่าเขาไปที่ไหน เขาบอกเขาจะไป relax หรือว่าจะมา relax ข้างล่างใช่ปะใช่ไหมใช่ไหม นี่นั่งสินั่งเร็ว เอาไหนบอกอยากได้ที่ relax คนนี้ไงมา relax ไหมอ้าวไม่ใช่ โอ้ โหดีแม่งไม่มีคนใช้เลย ไรวะ โอ้โหมันอาจจะแอบมุมไป อันนี้ก็ไม่มีคนใช้เลย โอ้เศร้าพอมาเช็คดูอย่างนี้เราเศร้าเลยอะ <laughs> โถ เราลองอัปเกรดนี่ดีกว่า video phone ห้าสิบรอไปก่อนเถอะ ลองอันนี้ก่อนละกัน อ่ะ ลองดู โอ้เพิ่มสิบเลยเหรอโอ้เพิ่มเยอะเหมือนกันนะเนี่ย กับเราลองอัปเกรดที่พักข้างล่างอ่ะเผื่อพนักงานคนนั้นเขาจะมา แทนที่จะซื้อร้านเสื้อผ้าเจ็ดสิบเราลองมาอันนี้ดูก่อน ว้าว เพิ่มขึ้นเยอะขนาดนี้ ต้องมีคนมาใช้บริการแล้ว คนนี้ใช่ไหมพนักงานบัญชีไม่ใช่ นี่นี่คนนี้ปะโถ ไป มันยี่สิบเลยนะคุณภาพยี่สิบเลยนะ มาเร็ว เดินมา มา ไม่ ทางนู้นไป ไป ปะโถ เฮ้ย อ่ะแล้วก็หวังว่าลูกค้าจะมาค้นพบที่ที่เราทำไว้สองที่นี้แล้วกัน อ๋อ นี่ไงไอ escalator อ่ะเขาแนะนำเราเอาก็ได้อะตังเราเยอะอยู่ละ จัดไป เอ้ามีรถบัสมา อ๋อเขามาจากทางนี้กันได้ด้วย โอ้เฮ้ยเราคิดถูกจริงๆที่ทำรถบัสทางนี้ มันดีเลยอ่ะ มันเป็นกึ่งกลางพอดีเลยอ่ะ คนก็จะได้เดินไล่ลง จนกว่าจะถึงด้านล่าง โอ้โห สุดยอด แล้วนี่มันอัจฉริยะจริงๆ ที่วางแผนได้ขนาดนี้ <laughs> ความจริงคือฟลุกจ้า โอ้โถยอดขาย ได้โปรด ได้โปรดมาใช้บริการเราเถิดสองคดีที่เราเพิ่งอัปเกรดมา <laughs> ได้โปรด อาจจะต้องตัดใจทำร้านเสื้อผ้าแล้วล่ะมั้งเนี่ย escalator เสร็จแล้วค่ะบอส ว้าว มันน่าจะโอ้สามหมื่นแล้วมันต่างจากไอ้ อ๋อ อันนี้มันเป็นบันไดใช่ไม่ใช่บันไดเลื่อน อ้าว เราเราเข้าใจตั้งนานว่าตรงนี้คือบันไดเลื่อนไม่ใช่ใช่ไหม อ๋อใกล้แล้ว ฮ่ออ่ะ เอาร้านไปก่อนละกัน เพราะถ้าเป็นอย่างเงี้ยเราก็ไม่ได้ลูกค้าประจำสักทีอ่ะ เออ คงต้องซื้อนี้ไปแล้วล่ะ ร้านเสื้อผ้า แน่ตรงนี้เลย เสื้อผ้าต้อง combo กับอะไรนะ เอาให้หมดเลย ร้านเค้กกับร้านดอกไม้ อ่ะ ดอกไม้ โอ้มีตังค์นี่มันใช้จ่ายสนุกสนานจริงๆ จัดไป มาเร็วเราจะได้ลูกค้าประจำเพิ่มแน่นอนนี่ไงสองคนนี้ เสร็จแล้วแน่ๆ ได้แล้ว เย้เซรีน่าแลมขอบคุณครับ โอ้นี่ไงเราได้ร้านเนื้อแล้ว ว้าว สุดยอด butcher ต้องไปอยู่กับอะไรนะอ๋ออ๋อก็ยังเหลือซีฟู้ดอยู่ดี อ่ะ เราสร้างข้างบนเพิ่มแล้วกัน ร้านของชำเดี๋ยวเราจะแหว่งไว้ ไว้รอ combo แล้วก็นี่ไงเราลอง escalator ของเรา ได้แหละเอาเลย ว้าว ตอนนี้เราเหลืออะไรนะ อ๋อ เราเหลือรอหัวใจ น่าจะได้อยู่หรอกเดี๋ยวใกล้ช่วง fever ละ เงียบกริบเลย <laughs> สองร้านใหม่ข้างบนเงียบกริบเลย ไหนทุกคนทำอะไรกัน ขึ้นไปหาสองคนนี้หน่อยเขาเหงาแล้วอะเฮ้ยนี่ไงเขามาแล้ว
สวัสดีฉันมาจากพัมกินโปรดัก
นี่ซื้ออะไรดีเรา เฮ้ยอันนี้ของชำน่าสนใจควรซื้อ
ซื้อคอมโบเรียบร้อย ขอบคุณมาก
อ๋ออ๋อต้องมีร้านอะไรไม่รู้กิลเมดอะไรไม่รู้ เฮ้ยนี่ที่พักผ่อนไหมอันนี้อาจจะเป็นที่พักผ่อนก็ได้เฮ้ยเราพนักงานคนนั้นเขาก็อาจจะมานะเนี่ยทำข้างบนนี้พอดีเลยเดี๋ยวลองเดี๋ยวลอง อันนี้เราจะเว้นไว้สองช่องนะเพราะว่าเผื่อที่ไว้ทำ combo
บอสคะ
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว fever time เหรอเดี๋ยวอย่า
ถึงช่วง fever time แล้ว
เดี๋ยวก่อนทุกคน เดี๋ยวขอสร้างเพิ่มก่อน มาร้านเปิดแล้วทุกคนพร้อมแล้ว fever รอเลย มีบันไดเลื่อนให้ด้วยนะแต่ว่าตรงนี้ลงได้ทางเดียว เอาเลยทุกคนเอาเลยเอาเลยซื้อให้สนุกครับ เอาทุกคนเหลือร้านไหนก็ไปร้านนั้นนะ fever end แล้ว เฮ้ยได้เจ็ดเก้าเองเหรอ โถ หรือว่าเพราะว่าร้านเราโซเอาไปเยอะคนก็เลยซื้อของกันไม่ทัน เราไป invest เพิ่มดีกว่าไหมไหนๆก็มีตังค์อยู่ละอ่ะลองสามหมื่นเอง เอาเลย อันนี้ตังค์เราเริ่มเยอะแล้วเดี๋ยวเราโฆษณาหน่อยละกัน คนจะได้มากันเยอะๆอ้าวเรา on ไปเมื่อไหร่วะ ชิบหายละ <laughs> มือไปโดนแน่เลย <laughs> โอ้ แต่เป็นไรขนหน้าแข้งเรายังไม่ร่วง โอ้ตอนนี้เราเหลือแค่ service C อย่างเดียวเหลือรอหัวใจอย่างเดียวอะใกล้แล้วทุกคนใกล้แล้ว อ๋อเราเข้าใจแล้ว โฆษณาจะทำให้ไอตัวความนิยมมันเพิ่มขึ้นเร็วก็คือแปลว่ามันก็จะทำให้เกิด fever ได้เร็วขึ้น
บอสคะ การพัฒนาพื้นที่สำเร็จแล้ว
อ๋อ เพราะโฆษณาก็เป็นการลงทุนที่คุ้มค่านะ อ้าวพัฒนาเสร็จแล้ว อ๋อมีคนใหม่มาไหนคนนี้เป้าหัวเขียวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอตามหน่อย ว้าวเขาเป็น artist อ๋อเขาไม่ได้หัวเขียวแต่เขาใส่หมวกเขียวชอบที่ที่อยาก relax อีกแล้วนู่นข้างบนนั้นมีที่ให้นายไป relax ขึ้นไปอีก ขึ้นไปอีก ขึ้นไปใกล้ถึงแล้วอีกนิดนึงอีกนิดนึงอีกชั้นเดียวไปโอ้ แต่ต้องชอบที่นี่แน่เอา อ้าว อ้าวเราก็นึกว่าจะไป relax ปะโถ คนนี้เขาชอบไปซูเปอร์มาร์เก็ตนี่เราอาจจะได้ความเป็นลูกค้าประจำจากเขานี่ซูเปอร์มาร์เก็ตร้านโปรดของเธอลงมาลงมาก่อนที่ร้านมันจะปิดลงมาเลี้ยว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 เออว้าโจ เออรีบวิ่งรีบวิ่งรีบวิ่งเร็วครับเร็วครับเร็วเร็วเร็วห้างปิดแล้ว อ๋อหรือว่าไอ้บันไดเลื่อนมันทำให้ทุกคนเดินเร็วขึ้นไหมเราอาจจะต้องเปลี่ยนบันไดเลื่อนให้หมด ว้าวสุดยอดไหนเราจะได้อะไร โอ้ มีพนักงานใหม่ที่เราสามารถจ้างได้เหรอไหนเขาดูหน่อยดิ มันจ้างไงอ่ะ เดี๋ยวเราลองไหม อ๋อ เราต้องให้คนออกไปก่อน อ๋อ bye bye เจนน่า นี่ไง ถ้ามีอันนี้ ถ้ามีความสามารถไอเนี่ย ก็จะเพิ่ม heart ได้โหคุ้มค่าอยู่นะ ไหนคนนั้น คนใหม่อยู่ไหนนะ นี่เหรอ ห้าพันหกแสนห้า เหี้ย ค่าสัญญาคือแพงแพงกว่า แพงกว่าของทั้งหมดที่ขายได้ ในห้างอีกโอ้ยอ่ะเอานี้แหละ เดี๋ยวไว้มีอัปเดตอะไรเพิ่มก็ค่อยว่ากัน แอชลี่ขอให้ทำงานอย่างมีความสุขนะครับ โอ้โห ดูดิ ดูดิ โอ้โห คือโค้งเลยอะ โอ้โห ทุ่มเทในการทำงานมาก สมแล้วที่จะได้หัวใจจากลูกค้า สุดยอดเลยแอชลี่ได้ทำงานได้ดีมาก โอ้ บันไดเลื่อนมันเร็วขึ้นจริงๆด้วย เออ งั้นว่าเราว่าตอนนี้ควรเปลี่ยนบันไดเลื่อนทุกอัน อ่ะ เราเอาฝั่งนี้ให้หมดก่อนละกัน อ่ะ ทีทุกคนก็จะได้ ลื่นปืนลื่นปืนกัน ไหนมาเล่นบันไดเลื่อนเรา ว้าว สุดยอด อ้าวบัง โอ้ ไม่ ผิดอัน ปะโท โอ้โห อย่าบอกนะว่าต้องลบแล้วสร้างใหม่ บาปมากเลย โอ้ ไม่เป็นไรเบี้ยวๆอย่างนั้นแหละ โอ้ย อุตส่าห์ดีใจที่มันหันหน้าไปทางเดียวกันแล้ว แต่ก็ดันมีไอ้นี่โผล่ปุ๊บมา กับค่าบันไดเลื่อนเราหายไปเยอะเหมือนกันนะเนี่ย เฮ้ยร้อยสามห้าแล้ว ว้าว จัดไปจัดไป เราขอยกความดีความชอบให้กับพนักงานใหม่แอชลี่ทำให้หัวใจลูกค้าเราเพิ่มขึ้นเยอะเลย มาทีนี้แหละเราก็จะอัปเกรดได้แล้ว นี่ไง service โอ้ สามแสนห้าไม่เป็นไร ตังค์แป๊บเดียวเดี๋ยวก็ได้ละ ว่าแต่มันใช้กี่ช่องนะ สองช่อง ไว้ตรงนี้ดีแม้จะได้ใกล้กับไอ้นี่หน่อย เผื่อคนที่เขามา service เขาจะได้ผ่านไปได้เรื่องปั๊บแล้วโอ้มีอะไรอยู่ข้างบนแล้วก็ขึ้นไปดู ตรงนี้ก็จะได้ใช้งานสักที มีใครมาใช้บ้างไหมเนี่ย ไม่มีใครมาเลย โอ้หัวใจขึ้นเร็วมากเลยอะเราว่า โหสุดยอดแอชลี่สุดยอด ป้าเกตก็เก่งเหมือนกันนะ เพราะว่าเดี๋ยวเขาก็มี skill นี้เสริมกันสองคน เก่งมากทั้งสองคนพนักงานของเรา อันต่อไปเราควรซื้อ Chinese Buffet แหละ เพราะว่ามันจะได้ไป combo กับอันอื่น เอาล่ะ เป้าหมายของเราต่อไปคือห้าสิบหัวใจ
บอสคะ
น่าจะแป๊บเดียวโห
ถึงช่วง fever time แล้ว
fever แล้ว หูหัวใจไหลมาเทมา หูสามสิบละ เราอยากได้ห้าสิบใช่ไหมเราว่าแป๊บเดียวอะ อ้าวคือร้านปิดหมด <laughs> fever ยังไม่หมดเลยอะโหเสียดายอะ
ปีนี้คุณทำงานได้ดีมาก
อ้าว จบปีละแป๊บเดียวเอง
ร้านที่ได้ยอดขายอันดับหนึ่งคือ
โอ้โหซูเปอร์มาร์เก็ตของเราขายดีอีกละสุดยอด
มาดูอันดับกันเถอะ
เออ จริงๆ เราควรทำซูเปอร์มาร์เก็ตเพิ่มนะ เราว่าขายดีขนาดนี้ <gasps> ปีนี้ที่สี่ร้อยว้าว เก่งมาก โอ้โหสามแสน โอ้อัปเกรดได้แล้วทุกคน เก่งมาก เก่งมากเก่งมากกูฉันอยากให้โบนัสพนักงานจังเลย สามแสนห้าของเราสบายสบายจัดไป มาเรามาอัปเกรดกันเถอะ เย้ สามดาวแล้วครึ่งทางแล้ว เก่งมากทุกคน